พี่น้องก็ไอ้ เงาไอ้ลิ้นที่ย่างไว้เมื่อวานแหละพี่น้อง ย่างไว้เนาะมันมีตู้เย็นแช่ก็สิมาออมนะพี่น้อง ออมไอ้เครื่องแกงดอก เดี๋ยวปรุงกันเลยนะครับเด้อแล้วก็สิไปข้างไฟ พี่น้องใส่พริกแกงแล้ว ก็ใส่ใบมะกรูดลงไปไอ้โคเล่โคเล่ใส่น้ำปลาแดกไปนำมันล่ะ ใส่น้ำปลาแดกผักก็บ่มีอิหยังหลายดอก ก็มีใบหอมใบหอมบักซี่แล้วก็ใบบักเขือ กับใบดีบะกังสี่ห้าใบอย่างมันขมแห้ง ผักก็สิไปเอาไอ้ ผักกาดขาวกับไอ้ปีกล้วยเห็นปีกล้วยปีนึงอยู่ ข้างหม้อเลยป่ะนี่พี่น้อง นี่พี่น้องข้างหม้อละ คนให้มันไอ้พริกแกงแตกก่อน ปิดไว้จะข้าวกันพี่น้องบัด พี่น้องใส่ข่าลงไปน้ำลืมข่า ข่าซอย ข่ากระสือเขาได้เดียวนี่ มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดมีเบิดสุอย่างแหละพอแต่ไปเห็นไอ้เขาใส่ถุงขายเท่านั้นล่ะคน เลยซื้อมามักง่ายสำเหี่ยวๆสำดอกซื้อมาปิดให้มันเดือดกันข้าวครับ นี่พี่น้องผักซ้ำนี่เดี๋ยวสิใส่ไอ้บักเขือ บักเขือกับไอ้ใบไอ้ดีปะกังก่อน เพราะว่าถ้าใส่หอมมันสิเปื่อยใส่ที่หลังหอมใส่ใส่ข้าวคั่วข้นๆปรุงเลยนะพี่น้องสูตรผมเดี๋ยวกันด้วยครับพี่น้องก็ใส่ลงไปบักเขือกับไอ้ ดีปะกังมันขมน้อยๆเนาะข้นน้อยๆ เติมน้ำจักหน่อยก็ ข้นๆแล้วก็ปิดไว้ ระวัง ระวังรอเฮาก็ไปเอาปีกล้วยต้นนั้นเลยครับมีปีมันเป็นผักเนาะบ่มีผักไปเลยครับ พี่น้องปีกล้วย มือเดียวเว้ย เหี่ยวเขี้ยวปามเขี้ยวเลย พี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวกันเด้อ เฮ้ยพี่น้อง มันสุดดีดอก พอดีแต่เมนูต่อไปที่มก ไปหาปลาสบายมาหมกป่ะ ไปปอกกันครับ ก็ประมาณนี้เลยพี่น้องปีเฮา ไปเบิ่งไอ้ออมเขาเลยสุกเดี๋ยวได้น้องป่านี่เนาะไป อ่า ไอ้พี่น้องเดือดบุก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 เลยพี่น้องเอ้ย คนจะมา ใส่ข้าวคั่วลงไปเลยบัดนี้ห้องกระปรุงมาล่ะ ปรุงแต่คนที่แรกคนพี่น้องข้าวคั่วใส่หลายๆโลด เพราะถ้าใส่ข้าวคั่วก่อนมันสิเปื่อยนะพี่น้องถ้าเปื่อยแล้วมันสิเอเล่ผมว่า แต่แต่มักแบบว่าหอม อืม คน ก็ลอกก็ได้หลายอีหลี อืมพี่น้องที่ ประมาณนี้แหละสูตรนมอุบลเนาะ ก็ได้อะไรพี่น้องบัดนี้ไปตักกันเลยครับ นี่ก็ได้พี่น้องเทศแล้วบัดนี้เฮา ออมหมูเนาะมื้อนี้เนาะผักเข้ากับบ่มีหลายดอกเฮามีปีกล้วยกับไอ้ ผักกาดขาวออมก็ใส่ไอ้ดิบ ไอ้ <coughs> ดิบปลากั้งเนาะ ขมๆจักหน่อยแล้วก็ใส่ใบหอม มะเขือสองสามหน่วยมาแซ่บๆก็หนูบุญนะครับเด้อมากินกันเลยครับบัดนี้ สวัสดียามมื้อเช้าเนาะครับเนาะนี่ก็ได้แล้วพี่น้องเฮา ไอ้ อ่อมหมูใส่ บักเขือใส่ไอ้ <coughs> ดีปลากั่งใส่ใบหอมเนาะผักแก้มเฮาก็มีผักไอ้ ปีกล้วย <laughs> กับผักกาดขาว ข้าวเหนียวเก่าเลยพี่น้องมื้อนี้เฮาเฮา อันนี้ข้าวเย็นดอกอุ่นเอาเนาะมัน เขา สอนน้ำเนี่ย มาแสบๆกันหนุ่มอุบลนะครับเด้อใครเขามา เบิ่งกะฝากไลค์ฝากแชร์กดติดตามให้ด้วยครับเด้อ บ่ว่าแต่พี่น้องไอ้แฟนเพจหรือพี่น้องไอ้ YouTube ก็ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยครับเด้อขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ เอามาแสบๆกับหนุ่มอุบล ของกับไข่กับผู้เฮากับพ่อได้กินอยู่แล้วพี่น้อง หาปลูกไว้ แสบๆคำใหญ่ๆเลย ใหญ่เลย อืม ดูก็ เขือ อืม ครับ พากันในหยังกินข้าวนะครับเนาะ อำลำเลยพี่น้อง กระหลอกกำลังหนี มาหากินกล้วยเข้าไป ไก่ผมไปเอากล้วยมาให้ไก่นี่หน่อย มันไม่น่ากินหรอกช่วงนี้ หนาแรง ปลามมาหากินปลามากินกล้วย อืม ต้องห่วงเขาให้หมาลืม <laughs> ได้เล่นโทรศัพท์เพิ่น อาหารจานเดียวของเราพี่น้อง ทำมีตามเกิดเนาะ มีสำเนียงเขาจะไปหา <coughs> นี่มันกับโบแมนเนาะ แซ่บ ที่ย่างเมื่อวานล่ะพี่น้อง ย่างไว้บ่ทันมีตู้เย็น เกิดมาตั้งสี่สิบปีบ่ทันมีตู้เย็นอยู่นี่ เขาว่าไอ้มีเงินเฮ็ดบ้านคือบ่เฮ็ดแต่ก่อนอยู่ขนำเนาะ ก็เลยมาเฮ็ดบ้านก็เลย ป้อมใส่บ้านเบิด เงินก็ได้ เฮ็ดสวนตามสวนของผมเอง ก็บ่หลายไร่ดอกห้าหกไร่ พอได้กิน เฮือนมาเฮ็ดเรือนก็ไอ้ช่วงกระท่อมมันหั้นละ ขายกระท่อมมันหั้น มันบูม กระท่อมมันบูมผมอยู่ถืกหม้องพอดีนะเฮ็ดช่อง YouTube ก็เกือบถูกปิดช่องไว้พู้นละ ค้าขายอันนี้พู้น ใส่มาเฮ็ดบ้าน ป้อมใส่เบิดติบัด เบิดเบิดเป็นเบิด ว่าอยู่กระท่อมมาโดนแล้วนะ ความหมายของผม เลยบ่ทันมีเงินซื้อตู้เย็น ว่าตามบอกตามความเป็นจริงนั่นล่ะมันบ่แม่นสิมาตั๋วผมว่า ความผมบ่แม่นว่าสิไปถ่ายพุ่นถ่ายพี้ บ่แม่นของเจ้าของบ่ผมบอกไว้เนี่ยผมผมเป็นคนแบบ ซื่อๆเว้าตรงตรงป๊อกๆๆ มาอยู่ผู้เดียวมาหลายปีแล้ว เคยที่เมียมาอยู่ผู้หนึ่ง สิบปีแล้วโสดมา <coughs> มีคนถามผมเนาะบ่ได้ว่าโปรโมตโปรหยังดอกอืม แซ่บ ลมดีดีเนาะ ไปมันเย็น เย็นห่มผ้าห่มผ้าอุ่นนะ คืออีสานตอนเป็นเด็กน้อยขาแตกแขนแตกเด้อยู่นี่หนาวขาบ่แตกเด้ แต่หัดเย็นแต่ว่าแห้งแห้งไปเลยแม่พี่น้อง ประเทศนอกประเทศหน้าเพิ่นก็ไอ้ หิมะตกเนาะช่วงไอ้หิมะบ่ทันตกหั้นเพิ่นพากันเก็บเห็ดโอ้ย อิจฉาอีหลีดอกอีพ่ออีแม่ดอก สามดอกเต็มหม้อเลย <laughs> ผมแนมเบิ่งเนาะ กับพี่น้อง YouTube นั่นละ อืม บางเว้นบ่มีหม้องอยู่ร้อน เปิดพัดลมก็จนร้อน <laughs> สู้ไปพี่น้องเป็นกำลังใจให้ สู้ผู้สู้คนล่ะ เกิดมาบ่มีไผพร้อมมันเหลือเกิด บางคนอาจสิพร้อมแน่ แต่ก็เป็นนั่นเป็นนี่ล่ะธรรมดาคนเฮาเนาะ คนน่ะ เกิดมาฐานะยากจนเนี่ยก็มีพร้อมมีพ่อแม่ เกิดมารวยแต่หัด บ่สมประกอบเป็นไปบ่ได้ในโลกเฮาเนาะมีหยังหลายๆอย่าง เฮาเกิด ดีที่ไหนแล้ว เฮาเกิดได้มาเป็นคนแม่นบ่ผมคิดจังซั่นเด้ มาหาสวายมาหมกใส่บ่ปลาสวายกับปลาดุกดุกเด้อ แน่นอนมื้อนี้ กินปลาก่อนช่วงนี้ หอยมันบ่ค่อยมี อืม ครับ โอ้ไอ้ขอขอบคุณไอ้หน้าคนคนหนึ่ง มันอยู่ในประเทศอังกฤษ กินทั้งฝรั่งเศสประเทศแล้ว มันก็ซื้อขายกระท่อมกับผมเนี่ย มันส่งอันว่าไอ้เห็นไอ้เนี่ย ค้าขายอิหยังซุมื้อนี่เพิ่นว่าเนาะ ผมว่าบ่ได้ค้าขายอิหยังว่าสิค้าขายของแห้ง สิกินหิน มันก็ส่งเงินมาให้ร้อยเหรียญ ร้อยเหรียญผมก็ไปเอา ก็ประมาณ แล้วแต่คือเงินขึ้นเงินลงเนาะร้อยเหรียญเนี่ยที่ผมไปเอาก็ สามพันห้าร้อยยี่สิบสามบาทขอบคุณเพิ่นหลายๆคุยกันทั้งไลน์ทั้งหยังนี่ล่ะ ผมบ่ได้ขอบ่หยังเพิ่นเด้ บ่แม่นว่าเว้าไอ้อันนี้ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆล่ะ ที่ได้อยู่ได้กินที่หยังซุมื้อนี่ล่ะเอ้าเว้าก็เว้าไป ช่วงก็ทำให้เพิ่นเพิ่นบ้านเกิดเพิ่นอยู่เชียงรายเพิ่นไป มีครอบครัวอยู่ไอ้ประเทศนอกนะ ผมก็บ่ทันได้ขายดอก ของแห้งของหยัง ขายหมึกขายหยังซั่นนะ ความคิดของผม หลังปีใหม่ก็ โอ้ลม อืม ครับ พอแล้วพี่น้อง ครับขอบคุณทุกการรับชม นะครับเด้อขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้หนุ่มอุบลนะครับ สวัสดีครับอิ่มแล้วครับ